สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนราวิทย์ชัยบุรีป ห้าทับสาม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชิสนุพงศ์โพดำชั้นป ห้าทับสามครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภวัฒน์นุ่นกับป ห้าทับสามครับ ขอถามนี่เมืองไหน คนดาวความทอง มีสองเลใหญ่ มีนางเงือกสาวสวย มีรักมีด้วย ไม่บอกว่าข้างไหน งามหาซามิลา สุดหูสุดตา เสียงสูงเสียดใบ ก็หนูก็แมวไล่กัน ทุกวี่ทุกวันมันไล่กันทำไม
ขนมนี้เป็นขนมของสัญชาติ รู้หรือเปล่าว่าขนมนี้เป็นสัญชาติอะไรบ้าง รู้หรือเปล่าคิม
รู้สิ สัญชาติไทยหรือเปล่า
มูล่ะ
รู้สิ สัญชาติญี่ปุ่นหรือเปล่า
ใช่ ขนมนี้เป็นขนมของสัญชาติเกิดขึ้นเมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อญี่ปุ่นได้มาตั้งฐานทัพที่สงขลาและได้ทำขนมโมจิ แต่วัตถุดิบไม่เพียงพอ เขาเลยใช้วัตถุดิบพื้นบ้านของสงขลาได้แก่
น้ำ แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทราย
ถั่วลิสง งาดำงาขาว
วัตถุดิบที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ได้กลายเป็นขนมหม้อชี หรือขนมโมจิของไทยนั่นเอง ขนมพื้นบ้านแบบนี้เราควรอนุรักษ์ไว้ให้อยู่กับลูกหลานชาวสงขลาของเรานานๆนะครับ
กลุ่มสาระสังคมศึกษา สังคมนะและวัฒนธรรม ขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hello Wichianchom อี พี สิบสี่
กับพราวพิมดารัตนาโนดมค่ะ
และน้ำพิงจิรติการชวนวุฒิค่ะ
ขอขอบคุณสาระดีๆ จากกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับขนมหม้อฉี หรือขนมโมจิของไทย ซึ่งเป็นขนมพื้นบ้านของจังหวัดสงขลาค่ะ
ต่อไปในช่วง Wichianchom Ted Talk ในวันนี้พวกเรานักเรียนทุกคน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่จะได้ฟังแนวคิดดีๆ จากคุณครูผู้เป็นแรงบันดาลใจ ด้านการอ่าน พบกับคุณครูปฏิญญาแกนคง ที่ได้รับรางวัลครูต้นแบบที่ส่งเสริมการอ่าน โดยมีเรื่องราวเป็นอย่างไรเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปฏิญญาแกนคงนะคะ หรือว่าครูปิ๋วค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานี้ครูปิ๋วได้มีโอกาสได้เข้ารับรางวัลที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะ ในโครงการส่งเสริมการอ่าน ตามรอยพระราชจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งในผลงานที่ได้ยื่นไปนะคะ ก็จะเป็นผลงานที่เป็นเกี่ยวกับกิจกรรมมอม้าคึกคักที่พี่ๆป หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ร่วมกันจัดทำขึ้นค่ะ ค่ะ ซึ่งภายในนวัตกรรมนี้นะคะ จะประกอบด้วยเกมทั้งหมด สี่ เกมด้วยกันค่ะ ที่ให้เด็กๆเล่น หนึ่ง ก็คือเกมตั้งเต เป็นการกระโดดไปตามคำศัพท์ที่ครูปิ๋วได้ ติดไว้ให้พี่ๆนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด จะเป็นอักษรกลางประกอบด้วยเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา ให้เด็กๆโดดไปตามจังหวะของคำนะคะ ต่อไปเกมที่สองก็คือจะเป็นเกมเป่ารถชิงคำค่ะ จะเป็นเกมให้นักเรียนแข่งกันเป่ารถไปยังคำศัพท์เพื่อเก็บแต้มคำศัพท์ค่ะ พอเกมที่สามก็จะเป็นเกมกระซิบบอกคำ เป็นการที่ให้เด็กๆคนเก่งมาอ่านคำศัพท์สั้นๆ เป็นประโยคสั้นๆที่ครูปิ๋วนะคะ หลังจากนั้นก็ให้กระซิบบอกเพื่อนไปจนถึงเพื่อนคนสุดท้าย ทีมไหนที่บอกครบถ้วนและเร็วสุดจะเป็นทีมที่ชนะค่ะ เกมสุดท้ายก็คือกล่องสุ่มหรรษา ก็คือจะให้เด็กๆออกมาหยิบกล่องสุ่มที่ชอบ แล้วก็อ่านคำศัพท์ให้เพื่อนๆในห้องฟังค่ะ ซึ่งผลจากการได้ทำกิจกรรมทั้งหมดนี้ค่ะ ทำให้ครูปิ๋วได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมค่ะ
ขอขอบคุณคุณครูปติญญาแกนคงเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้มาแบ่งปันแนวคิดและประสบการณ์อันมีค่าในครั้งนี้ สิ่งที่คุณครูถ่ายทอดจะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรานักเรียนทุกคน หันมาสนใจการอ่าน และนำไปใช้พัฒนาตนเองค่ะ
ในลำดับต่อไปในช่วง Wichianchom News จากเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โรงเรียนวิเชียรชมได้มีพิธีเข้าประจำหมู่ พิธีเปิดปิด กิจกรรมยุวกาชาดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีภาพบรรยากาศเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราไม่มาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเดียดฉัน พวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราไม่มาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเดียดฉัน พวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราไม่มาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเดียดฉัน พวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราไม่มาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเดียดฉัน พวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน